สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Roblox แบบ All Star Tower Defense นะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้าตู้กาชานะครับผมนั่นก็คืออิซางิโยอิจินะครับผมหรือว่ามาจากเรื่องBlue Lock กันเองนะครับ คือหน้าตามันทำออกมาได้ ค่อนข้างผมท้อมากนะเว้ย ซึ่งตอนแรกอะเกม All Star เนี่ยผมเนี่ยได้เล่นไว้โอ้โหนานแล้วนะ แล้วก็เลิกไปแล้วประมาณเกือบปีนะครับผม ก็กลับมาเห็นว่าฟุตตี้เนี่ยลงรูปกิฟเกี่ยวกับอิซังินะผมก็เอ้ยคือช่วงนี้ผมติด Blue Lock ไง แล้วบวกกับประจบที่ว่าไอ้ฟุตเนี่ยมันลงกิฟไว้ในอัปเดตว่าเอ้ยอิซังิเนี่ยจะมานะ แต่ตอนแรกก็ไม่ชัวร์ว่าจะมาจริงหรือเปล่า แต่สุดท้ายก็มาจริงนะครับผมก็มาตอนช่วง7โมงเช้านี้เองนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตัวของอิซังิเนี่ย จะมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ หรือว่าทำอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับผมลืมบอกไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครระดับ 6 ดาวนะ ซึ่งผมค่อนข้างแบบว่ามันพีคนิดนึงนะ ซึ่งปกติตัวละครแบบนี้มันน่าจะมาเป็นแค่ 4 ดาวนะครับผม แต่สุดท้ายนี่ก็มาเป็น 6 ดาวนั่นเองนะ โอเคปาเดี๋ยวเราไปดูกับตัวละครดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมจะหยิบตัวที่แบบว่า buff ไปได้นะช่วยที่ว่ามาดูกันว่า buff ของตัวไหนเนี่ยทำให้อิซังิเราเนี่ยเก่งขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคปะจริงๆเนี่ยอิซังิเนี่ยผมคิดว่าแม่งแบบเอฟเฟกต์เนี่ยแม่งน่าจะเป็นพวกจิ๊กซอว์มากกว่านะแต่อันนี้ก็ถือว่าสวยแล้วแหละ โอเคมา เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ก่อนเลยกันแล้วกันนะ อันนี้เราใส่ off ไฟครับเรามาดู damage ขั้นแรกนะครับผม ก็จะเป็น damage 25,000นะครับจากเวล175นะครับเริ่มต้นมาก็ถือว่าโอเคนะ โจมตี 4 วินะ แล้วก็ระยะเนี่ย 40 นั่นเองนะครับผม โอเคนะ อัพขั้นต่อไปก็ 1,000 นะครับ เอาอัพไปเลยนะจนกว่าจะเปลี่ยนค่าเนี่ยผมจะถึงจะดู effect skill นะครับผม แล้วอัปเกรดขั้นที่2เนี่ยก็จะบวกไปเป็น 44,000 นะครับผม แล้วก็ระยะกับระยะเนี่ยก็เท่าเดิมนะ โอเค ก็อัพไป 2,000 นะครับผม แล้วก็ต่อไปก็ยังไม่เปลี่ยน skill นะครับผม ก็ถ้าจะอัพต่อไปเนี่ย มันก็ damage ก็จะเพิ่มขึ้นอีก 57,000 เลยนะผมไม่ได้เพิ่มอีก 50,000 อีกจะเพิ่มเป็น 57,000 นั่นเอง แล้วก็ระยะกับวินาทีที่โจมตีเนี่ยก็เท่าเดิมนะ4วิกับระยะ 40 นะครับต่อไปครับต่อไปเนี่ยก็จะเป็นขั้นที่เราอัพไปแล้วก็จะเปลี่ยนท่าเองนะเดี๋ยวเรามาดูท่าแรกของตัวมันก่อนดีกว่า ก่อนที่เราจะอัปเกรดขั้นต่อไปนะครับ เรามาดูท่าแรกของมันนะครับ เป็นยังไง กับระยะ 40 นะ กับ 4 วิ อะไรอ่ะ ฮะ พุ่งไปเหรอ หรือว่าอะไรอ่ะ โอเค คือ skill หนึ่งก็เป็นการเหมือนกับพุ่งไปแบบว่าเหมือนพุ่งไปเตะหรือเปล่า แต่ก็ไม่ได้เตะอ่ะ ก็น่าจะประมาณนั้นแหละ ต่อไปครับ skill up ขั้นต่อไปนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นทรงกลมแล้วนะ AOE ทรงกลม อุ้ยอันนี้เตะเข้าไปแบบจังๆเลยยังเห็นได้ชัดนะ คือถือว่าสวยใช้ได้นะ skill 2อะแต่ skill แรกยังดูงงๆนะ อันนี้ครับอัปเกรดขั้นที่ 5 นะครับผม เรามาดูตรงนี้นะ ขั้นที่ 5 ก็ยังไม่เปลี่ยน skill นะ damage ตอนนี้ก็อยู่ที่ 160,000 นะครับผมถือว่าเยอะนะ สำหรับตัวที่แบบตีเร็วอย่างนี้นะ แล้วก็ระยะ 90 เนี่ย ต่อไปขั้นที่ 6 นะครับผมเราโอ้โหรู้สึกน่าจะเป็นขั้นสุดท้ายแล้วป่ะน่าจะเป็นขั้นสุดท้ายแล้ว ก็จะเปลี่ยนการโจมตีนะครับผม แล้วก็ พลังโจมตีก็จะเป็น 300,000 กว่าเลยนะฮะ แล้วก็ระยะการตีเนี่ยอยู่ที่ 100 เลยนะ คือไกลมาก แล้วก็ เวลาในการโจมตีก็อยู่ที่ 4 วิเหมือนเดิมมั้ง โอเค เดี๋ยวเราอัพเลยแล้วกันนะ อัพอยู่ที่ 30,000 นะครับผม ค่อนข้างแบบว่า เสียเงินเยอะนิดนึงนะตัวสมัยนี้นะครับ แต่ก็ไม่น่าเป็นปัญหานะ น่าจะเป็นตัวที่แบบว่าเหมาะกับ เอาไปเล่น story หรือว่าโหมดต่างๆ หรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์ skill ของ ร่างนี้กันเลยดีกว่านะครับ เดาะบอลแล้วก็เตะขึ้นไปนะ เป็นอย่างนี้นี่เองนะ ก็ เป็นตัวละครตีพื้นนะ ไม่ได้ เฮ้ย ตีบินด้วยเหรอ เฮ้ย ไหนลองดูซิ เฮ้ย ตีตัวบินจริงว่ะ เฮ้ย ผมว่า ลงอินได้ไหม คือผมว่ามันแบกได้นะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ ถ้าจะเอาลงอินเอาไปเล่นตัวอื่นดีกว่าไหมอะ แล้วก็ผมว่าน่าจะเหมาะกับพวก story กับว่าโหมดต่างๆในเกมนี้มากกว่านะ เดี๋ยวเรามาบวกลบกันนะว่าตัวนี้เวลาอัพวางเนี่ยมันไปเสียเท่าไหร่นะผม โอเค โดยรวมทั้งหมดครับ ตัวละครนี้อัพ ประมาณรวมวางนะครับผมก็เป็น 55,500 นะครับผม ซึ่งผมคิดว่าแม่ง ตัวมันละครแม่งคุ้มนะเว้ย ลง story ก็ได้นะครับผม บอกเลยว่าตีแอร์ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันตีแอร์ขั้นที่เท่าไหร่นะผมลืมดู อันนี้ขั้นแรกยังตี ground อยู่นะครับหรือตีพื้นนั่นเอง แล้วก็อัพขั้นที่ 4 เนี่ยก็ยังตีพื้นอยู่นะฮะ ก็จะมาตีแอร์ขั้นสุดท้ายหรือว่าขั้นที่ 6 นั่นเองเนาะ ซึ่ง ผมว่าก็น่าจะอัพทันอยู่ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยมีสปีดแล้วก่อนกับบูมา5ดาวเนี่ย หรือว่าตัวละครที่แบบอัพเงิน ตัวใหม่มีป่าวะ อันนี้ก็คือผมแบบเนี่ยทันแค่สปีดล็อกก่อนนะ ตัวเงินถ้าเกิดใครที่แบบว่าทันตัวใหม่ก็ <laughs> ขออภัยนะครับ ผมเพิ่งกลับมาเล่นนะ โอเคป่ะ เดี๋ยวเรามาดู buff ของแต่ละตัวดีกว่านะครับ โอเค เราจะมาดู buff ของเออร์วินก่อนเลยนะครับ เรามาดูส่วนของ buff เออร์วินก่อนนะครับ buff กี่เปอร์เซ็นต์ครับผม buff 100% นะ 108% buff 200แล้วต่อไปก็ buff 200 เหมือนกันนะฮะไปฮะ ก็จะโจมตีอยู่ที่ 900,000 เลยนะครับผมโอ้โหค่อนข้างแบบว่าแรงนะแล้วตีตัวบินด้วยนะ ถือว่าสุดยอดมากนะแล้วก็ตีเร็วด้วยระยะก็ค่อนข้างโอเคนะ100นะไม่ถือว่าแย่นะตัวนี้ อวยยับนะ <laughs> แม่งเท่ด้วยไง ต่อมาเรามาดูของส่วนของบูกันบ้างนะโอเคไปเดี๋ยวเราบวก buff กันเลยแล้วกันเนาะ โอเค buff แล้วนะ ตัวบูเนี่ยจะ buff ระยะด้วยนะครับ160นะฮะ ก็น่าจะ160เหมือนกันจริงๆ buff แค่2ตัวก็พอนะ ก็จะอยู่ที่ 800,000 นะครับผมแต่ว่าบุ๊กเนี่ยอาจจะ buff น้อยกว่าเออร์วินนะเพราะว่า มัน buff ระยะให้ด้วยนะครับเห็นว่าจาก อิซางิเนี่ยระยะอยู่ที่100นะตอนนี้เป็น120นะครับผมบวกกับ ค่าพลังตอนแรก 300,000 ก็เป็น 800,000 กว่านะเกือบ 900,000 เลยนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูของส่วนเลลี่บ้างนะโอเค ก็ ประมาณนี้ครับ buff ของ เลลี่นะผมก็จะอยู่ที่ 500,000 นะครับผมโอ้โหค่อนข้างแบบว่า น้อยกว่า2ตัวนั้นนะหรือว่ามันต้อง buff 3วะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า buff 3ได้หรือเปล่า ลืมไปที่ เลลี่ผมเนี่ย buff น้อยไปเพราะว่าวันเวล1เองนะส่วนของบุ๊กเนี่ยบุ๊กมัน เวล125เออร์วินก็เวล123นะผมมันก็เลยแบบว่า ดู buff แรงไปหน่อยนะครับ <laughs> โอเค ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากครับสำหรับตัวอิซางิโยอิจินะครับผมบอกเลยว่าตัวละครเนี่ยถ้ามันทำท่าตาหรือว่าหน้าตาดีมันผมว่าแม่งเท่เลยแต่เนี้ยคือมันเอาหน้าตาตอนที่แบบว่ามันแบบว่ามีอีโก้สูงอ่ะแบบเอ้ย ถ้าจะอยู่ที่นี่ได้เนี่ยจะต้องมีอีโก้ที่สูงนะ และฉันทำมันได้อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าแล้วดูหน้ามันยังหลอนเลยอ่ะคลิปนี้ไม่น่ามีแล้วแหละคือผมน่าจะทำคลิปเกี่ยวกับ Roblox All Star น่าจะแค่คลิปนี้คลิปเดียวมั้งเพราะว่ารู้สึกแบบ ผมชอบตัวละครตัวนี้ผมเลยอยากเอามารีวิวก่อนแล้วกันเนาะ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ